ก้นกระเป๋าทรงกลมป้าก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กว้างเก้านิ้วนะ ใครที่ยังไม่ได้ถักก็ไปถักก้นกระเป๋ามาก่อนนะคะ แล้วก็พอดีป้าขึ้นลายไปแล้วแถวหนึ่งนึกขึ้นได้ว่าถ้าไม่ถ่ายไว้เดี๋ยวเดี๋ยวพอเสร็จเป็นใบแล้วจะมีคนถามแล้วมันจะยากนะคะ ป้าก็เลยจะถ่ายไว้ด้วยเลย ช่วงลายเป็นหกนะคะ ช่วงลายเป็นหกหลักหกหลัก ถ้าเป็นทรงกลมมันจะเพิ่มง่ายนะทุกคนเราก็นับไป ถ้ามันยังไม่พอดีเราก็เพิ่มไปตาม pattern นั่นแหละ เพิ่มไปให้มันพอดีกับจำนวนหลักนะคะ ให้หารด้วยหกลงตัวนะ ตัวลายก็จะเป็น เอฟ สาม แล้วก็โซ่สามนะคะ พอจบแถวตรงนี้นะ อันนี้คือป้าถักวนตรงก้นกระเป๋านะ จนเสร็จแล้วจบตรงนี้นะคะ ก็จะถักเป็น X ป้าไม่ดึงรอหอนะทุกคน มันจะเป็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ มาอยู่แล้ว พอตัวสุดท้ายเนี่ยเราดึงให้แน่นๆ เพราะว่าถ้าเราดึงรอหอปั๊บมันจะเพิ่มขึ้นมาหลักหนึ่งตรงห่วงที่ดึงรอหอนั่นแหละ แล้วมันจะไม่พอดีนะคะ เราก็ไม่ต้องดึงรอหอ เราถักเป็น X แล้วดึง X ให้แน่นๆ แล้วก็ขึ้นโซ่ไปสองแทน หนึ่ง F นะคะ ขึ้นโซ่ไปสองแทน หนึ่ง F แล้วก็ลง F ไปอีกสองหลัก แล้วก็โซ่สามด้านบน แล้วก็ข้ามข้างล่างสามหลัก แล้วก็ เอฟ สาม ลายก็จะเป็น เอฟ สาม โซ่สาม ข้ามสามหลักข้างล่าง เอฟ สาม โซ่สาม ข้ามสามหลักข้างล่างแบบนี้นะคะ ไปจนรอบเลย แล้วก็อันนี้ก็คือสามหลักที่เราข้าม ข้ามเสร็จเราก็มาลงหัวของหลักนี้นะคะ หลักที่สองเนี่ย แล้วก็ดึงรอหอ ดึงจบ จบแถว แล้วก็ล็อกไว้หนึ่งทีนะคะ นี่ ก็จะเสร็จแถวที่หนึ่ง ทีนี้ระหว่างที่ถักก้นมาเนี่ยป้าถักใช้เข็มเบอร์สี่ทับศูนย์นะคะ แต่พอมาขึ้นลายป้าจะใช้เบอร์ห้าทับศูนย์นะ กันแบบว่าพอถักก้นกระเป๋าขึ้นมาแล้วทุกคนเป็นไหมเวลาถักก้นกระเป๋าขึ้นมาแล้วก้นมันชอบหดเข้าไป ถ้าเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะ ยิ่งหดเยอะเลย พอทรงสี่เหลี่ยมนะเราถักจะให้มันตั้งตรงใช่ไหมแต่มันจะมันจะชอบยู่เข้าไปเป็นไหมนั่นแหละ ป้าก็กันไว้ก่อน ป้าก็ข้างล่างใช้เข็มเบอร์สี่ทับศูนย์พอขึ้นตัวลายป้าเปลี่ยนเป็นห้าทับศูนย์นะคะ พอได้แถวแรกแล้วก็จะขึ้นแถวที่สองนะคะ ลายนี้นะง่ายกว่าลายกำแพงอีกนะ เพราะว่าลายนี้ถักแค่นี้เลย ถัก สาม เอฟ แล้วก็ถักโซ่สาม สาม เอฟ แล้วก็โซ่สามแค่นี้เลยนะคะ แต่ว่าเราจะไม่ดึงลอดตรงนี้เวลาเปลี่ยนสีนะ ให้มันเป็น เป็นอะไรเป็นสีของใครของมันไปเลย มันจะได้ไม่มีช่วงที่สีแลบนะคะ ป้าก็จะขึ้นต้นตรงนี้นะ แถวต่อไปก็คือ สาม เอฟ ตัว F เนี่ยจะลงทับตรงนี้นะคะ ทับตรงช่องว่าง แล้วโซ่สามน่ะจะอยู่ด้านบนของ F นะคะ ป้าก็จะขึ้นจากตรงนี้เลยนะ ก็จะเป็นตัว F นะคะ แล้วก็โซ่หนึ่งแบบนี้นะคะ หลักแรกนะแทน F แล้วเราก็ลงไปเป็น F นี่ แล้วก็ลงเป็น F มันจะได้เป็นแถวสีของใครของมันเลยนะคะ ไม่ต้องไปต่อกัน เสร็จแล้วก็โซ่สาม โซ่สามก็จะอยู่ด้านบนของ F แล้วเราก็ลง F ลงมาข้างล่างนะคะ โซ่สามแล้วก็ F ทับหลักด้านบนนะคะ ทับแถวด้านบน ที่เป็นโซ่นะ ทับช่วงที่เป็นโซ่ นี่ แล้วพอก้นแข็งก็จับยากนะทีนี้ <laughs> ก้นมันก็จะเป็นแผ่นแบบนี้ใช่ไหม ถ้าเราจะถักแบบก็ต้องพับมันเออ มันให้มันอยู่ทรงไง พอมันอยู่ทรงก็จับยากอีก แล้วก็โซ่สาม โซ่สามแล้วก็ลงเป็น F แค่นี้เลยนะคะ ลายนี้ง่ายมากเลย นี่ แต่ว่าถ้าสลับหลายๆสีจะสวยนะ ถ้าเป็นสองสีมันจะไม่ค่อย มันจะไม่ค่อยออกเป็นลายนะคะ เพราะว่าสีมันจะตรงกัน นี่ ถ้าสองสีมันจะกลายเป็นลายแบบ แบบสีชมพูยาวๆขึ้นไปแล้วก็สีชมพูนี้ยาวๆขึ้นไปนะมันจะไม่มันจะไม่สลับวางกันเราก็ถักแบบนี้ไปจนรอบค่ะ ป้าถักมาครบรอบแล้วนะคะทุกคนแล้วเราก็มาดึงจบตรงที่เราขึ้นต้นนะคะหลักที่สองนะดึงตรงหัวของหลักที่สองแล้วดึงรอหอขึ้นมา นี่แล้วก็โซ่หนึ่งล็อกไว้เหมือนเดิมค่ะแล้วเราก็ดึงไปไว้ข้างในเสร็จแล้วเราก็เอาอีกสีหนึ่งขึ้นมานะคะแล้วเราก็ขึ้นเหมือนกันเลยเดี๋ยวป้าจะขึ้นอีกสีหนึ่งนะคะป้าก็จะขยับให้ห่วงมันไม่ตรงกันนะห่วงแรกมันจะอยู่ตรงนี้ห่วงที่สองอยู่ตรงนี้ป้าก็จะขึ้นตรงนี้นะคะสีที่สามนะถ้าทำสีเดิมมันจะกลายเป็นลายตรงๆขึ้นไปนะคะมันจะไม่สวยมันต้องสามสีนะลายนี้ นี่ก็เกี่ยวไหมขึ้นมาแล้วก็ขึ้นเหมือนเดิมนั่นแหละ โซ่หนึ่งแทน F นะคะแล้วก็ทำ F ไปอีกสองหลัก หนึ่ง F สอง F แล้วก็โซ่สาม หนึ่ง สอง สาม โซ่สามแล้วก็ข้าม F ลงบนนี้ลง ข้ามข้ามโซ่ลงมาลงแถวข้างล่างนะคะ ข้ามโซ่มาลงแถวข้างล่าง นี่ มันก็จะได้สีสลับกันขึ้นมาแบบนี้นะคะเป็นช่องเป็นช่อง นี่ เริ่มเป็นลายแล้วนะคะแล้วเราก็ทำแบบนี้ไปจนรอบค่ะ ป้าก็ถักมาครบรอบอีกสีหนึ่งแล้วนะคะ สาม F สามโซ่แล้วเราก็มาจบตรง F ที่สอง แล้วก็ดึงรอหอขึ้นมา รอหอเสร็จแล้วเราก็ล็อกไว้เหมือนเดิมนะคะ ล็อกไว้แล้วก็ดันไปไว้ข้างหลังเหมือนเดิมเสร็จแล้วคราวนี้เรามาขึ้นสีแรกนะคะสีแรกก็จะเป็นสีนี้แล้วเราก็ไล่ไปหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามสลับสีกันไปเรื่อยๆเลยค่ะสีแรกอยู่ตรงนี้ ก็ขึ้นใกล้ๆกับห่วงเขา ป้าก็จะขึ้นตรงหลักนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวตอนจบก็มาจบอีกสองหลักขึ้น F หนึ่งก่อน วิธีขึ้นเราก็เกี่ยวห่วงที่เราเหลือไว้นะขึ้นมา แล้วก็ ล็อกทีหนึ่งแล้วก็โซ่หนึ่งอันนี้คือแทน หนึ่ง F เสร็จแล้วเดี๋ยวเราตอนจบเราก็มาลง สอง F ตรงนี้อีกทีหนึ่งนะคะคราวนี้เราก็อันนี้คือแทน หนึ่ง F แล้วแล้วก็โซ่สาม หนึ่ง สอง สาม โซ่สามแล้วก็ขยับไปเราก็มาลงตรงนี้อีกเหมือนเดิมค่ะลายก็เหมือนเดิมนั่นแหละ <laughs> จะบอกว่าลายนี้ง่ายมากนะแล้วถักออกมาก็สวยมากเดี๋ยวนะ กลัวมันโดนข้างหลัง F ธรรมดาน่ะ F ธรรมดาไปเนี่ย F ธรรมดาไปหลักมันเล็กๆเองนะแต่ป้าขยายแล้วก็ เข้ากล้องยากด้วยเพราะว่าแผ่นก้นมันแข็งต้องข่มลง แล้วสีในกล้องเหมือนจะเป็นสีม่วงๆแต่ป้าถักสีชมพูนะทุกคน นี่ก็จะเป็น สาม F แล้วก็สามโซ่ สาม F สามโซ่ไปเรื่อยๆเลยค่ะ นี่ สามโซ่ สาม F สามโซ่ไปเรื่อยๆจนรอบค่ะ ถักมาสักพักก็จะได้แบบนี้นะคะลายง่ายๆนั่นแหละ F สามโซ่สามนะคะก็จะมีช่วงที่ต้องยุ่งยากก็แค่ช่วงเปลี่ยนสีแล้วก็ช่วงหลบพวกหลบปลายไหมด้านในตรงนี้นะคะตอนขึ้นกับตอนจบแค่นั้นนะคะที่ที่ยุ่งยากหน่อยนอกนั้นก็ถัก F แล้วก็โซ่สามไปเรื่อยๆเลยค่ะเราก็สามารถเลือกสีที่เราชอบได้นะคะสามสีมันก็จะสลับกันไปสลับกันมาสวยงามเองค่ะลองไปทำกันดูนะคะลายง่ายๆค่ะ